88FISHINGCAMP ตกปลาเดินป่ามือสองญี่ปุ่น สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นตัวขึ้นสายรอกนะครับ ขึ้นสายรอกนะฮะ รุ่น 2.0 นะครับผม มาดูหน้าตานะครับ ด้านในเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีไอตัวแขน นะฮะ นี่ นะครับ ตัวนี้ จะมีมาให้2ขนาดนะครับ มีสั้นกับยาวนะครับ เอาไว้สำหรับแบบใส่โลสายนะครับ ที่มันเป็นแบบม้วนเดียวหรือว่าแบบม้วนใหญ่ นะครับผมนะ อันนี้ก็จะเป็นตัวปากกาจับนะครับ แล้วก็ตัวปั่นอยู่นี่นะครับ ตรงนี้จะเป็นตัว เขาเรียกว่าอะไรนะ คล้ายๆกับพวกเบรกอะครับนะ มันก็จะลื่นขึ้นเห็นไหมครับ ถ้าเราบีบมันเข้าไปอีกมันก็จะหนืดๆแบบนี้นะครับ ก้อนนี้ก็สำหรับแบบ ใครที่ชอบเปลี่ยนสายหรือว่าถอดสายล้างเองบ่อยๆ อันนี้ก็เหมาะนะครับผมนะ ใช้งานง่ายนะครับ ส่วนนี่ก็แค่ต่อไปทางด้านนี้เลยนะครับ แล้วก็น็อตก็ใส่ทางด้านนี้นะครับ ต่อมาเป็นแบบนี้ นะฮะ นะครับ นี่วิธีการใช้งานเขาก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ เหมาะมากนะครับ เวลาขึ้นสายนะครับ มันจะช่วยให้เวลาตีนั้นไม่ฟู่ด้วยนะครับ มันจะให้สายแบบเข้าสปูลได้ตึงเต็มพอดีนะครับ ไม่หลวมนะฮะ นะครับ ตัวนี้ราคาก็ 1,850 บาทครับผม รวมส่งเรียบร้อยแล้วครับ รายการนี้ นะฮะ ของ จะพูดว่าของใหม่ก็ไม่ได้ เป็นมือสองสภาพดีแล้วกันนะ เพราะว่ามันใช้งานมาแล้วนะครับ เล็กน้อยนะครับ สภาพดีสภาพดี นะครับผม